สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกครั้งนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้นะคะแจนจะมารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ เป็น Wildtrak นะคะ เท่ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแจนเอา Wildtrak นะคะ ตัว Single Turbo นะคะ หนึ่งศูนย์สี่เก้า แล้วก็บวกสีพิเศษอีก หมื่น บาทนะคะ มาดูนะคะว่าแจนแต่งตามโปรเนี่ยอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ตัวหล่อๆแบบนี้คือกระจังหน้านะคะ Raptor ไปเลยค่ะ FORD ตัวใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าเลือกแบบสีดำล้วนเลยค่ะ และพร้อมกับไฟสิวนะคะ สาม จุดเป็น แอล อี ดี สีส้มเปิดกลางคืนนะคะ แจ่มว้าวมากๆ และไฟ C-clamp ของเราค่ะแจนนะคะ ติดในส่วนของครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้อยู่แล้ว ในส่วนของด้านข้างค่ะแจนติดซุ้มล้อนะคะ ให้แบบ หก นิ้วเลยค่ะ เป็นหมุดสีเงินนะคะ ไม่เจาะตัวรถนะคะ สวยงามมากๆ พร้อมด้วยนะคะ ตัวนี้แจนยกสูงให้ สอง นิ้วเลย หล่อๆกันไปเลยค่ะ และพระเอกของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ มัทเทรนนั่นเอง ขอบแม็กนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ สเปคของยางนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสาม คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นลายนะคะ เหมือนก้างปลาสีดำตัดสีแดงนั่นเอง พร้อมหมุดนะคะ สีแดงรอบตัวแม็กนะคะ สวยและหล่อเท่มากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะของตัว Wildtrak เนี่ย ตัวนี้จะมี rack หลังคาให้อยู่แล้ว และแจนนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเพิ่ม พร้อมกับครอบมือจับนะคะ เป็นแบบลายสปอร์ตเลย บันไดข้างนะคะ ลูกค้าไม่ได้ติดเพิ่มเพราะของ Wildtrak เนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นคลิปสีโครเมียมด้วย ด้านข้างนะคะ สัตว์โคนเล็กน้อยค่ะ สัญลักษณ์ Ranger นั่นเองค่ะ และด้านหลังนะคะจะติดครอบไฟเลี้ยวให้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกาบท้ายกันค่ะ เพิ่มความใหญ่นะคะ สไตล์อเมริกันนะคะ FORD นะคะ แบบสีเดียวกับตัวรถและสัญลักษณ์นะคะ Ford ของเรา FORD สีดำตัดไปเลยแบบเว้าโลโก้ Ford นั่นเองนะคะ Ranger แบบฝังเข้าไป บุ๋มเข้าไปในตัวรถ ตัวนี้นะคะพี่ แต่งนิดหน่อยหล่อแล้วค่ะพี่ อยากได้โปรไหนนะคะ จัดตามโปรนะคะ แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หล่อๆเท่ๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้แบบนี้นะคะ โทรมาหาจันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม นะคะ อีกครั้งนะคะ ศ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม ไม่ว่าจะทักไลน์ inbox นะคะ ก็สามารถเบอร์นี้ได้เลยค่ะ เบอร์เดียวเลยค่ะ แล้วพบกันในคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแจนจะมารีวิวให้ชมอีกนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ สนใจรถคันนี้อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็สามารถทักแจนแล้วก็ให้แจนนะคะ จัดออนไลน์ให้ได้เลยค่ะ และขอบคุณนะคะที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ